เจ้าถิ่นก็จะมาออกตรงนี้ห้ามนะ ผมบอกอ๋อครับ ห้ามตรงไหนป้าย มีป้ายไหม ถ้ามีป้ายอ่ะผมจะได้ไม่ต้องตก นี่ขอนอกเรื่องนะ แต่ทีนี้เนี่ย ก็เรื่องนี้ผมเห็นหลายๆคนที่ออกมาโวยวายกัน ถ้าไม่มีป้าย ก็คุยกันดีๆครับ บอกว่าไม่มีป้ายผมไม่รู้ครับ ผมเป็นไม่คนพื้นที่ แล้วถามว่าเขาคือใคร ถ้าเขาคือชาวบ้านธรรมดา ก็ต้องบอกเขาว่าอาให้ต้องต้องคุยกับผู้ใหญ่บ้านครับ นั่นคือการให้ความกระจ่างเรา แต่อย่าไปนักเลงใส่นะครับ พูดดีๆ เพราะผมเคยมีอยู่ ผมก็ถามว่าไหนเจ้าของอ่า จะไล่เสร็จปั๊บคุณเป็นใคร คุณเป็นอบตคุณเป็นเป็นเจ้าที่บ้านเมืองไหมถ้าใช่ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ถ้าไม่ใช่ ผมมีสิทธิ์ที่จะตกตรงนี้เพราะไม่มีป้ายห้าม ถ้าจะห้ามต้องให้ผู้ใหญ่บ้านมาห้ามผม แล้วผมไม่ได้ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงไม่ได้พูดที่แบบมีอารมณ์ครับ ไม่ได้พูดกวนตีนเขา ไม่ได้พูดหาเรื่องเขา แล้วไม่ได้พูดแบบกลัวเขา เราพูดเหมือนเราคนปกติที่คุยกัน คนแบบมีการศึกษาคุยกัน บางคนก็ก็ถอยฉากไป ก็มีครับ เคยมีเจ้าถิ่นที่ถอยฉากไปแล้วก็บ่นนู่นเนี่ยก็ก็แล้วแต่เขา แล้วส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยโดนไล่ครับ อย่างที่ที่คนเขาบอกกันอ่ะ ผมเห็นโพสต์บ่อยๆเลยคือเจ้าถิ่นห้ามนู่นนี่นั่น คือถ้าเป็นแหล่งน้ำจริงๆสาธารณะเราก็ มีสิทธิ์ที่จะตกครับ ถ้าไม่มีป้ายจากประชาคมหมู่บ้าน แต่เมื่อมีประชาคมหมู่บ้าน บางครั้งอย่าปะทะครับ ถอยออกมาเถอะ แล้วก็บางทีคือถ้าเราได้เดินไป ไปผ่านพื้นที่ส่วนบุคคลของเขาอ่ะ บางทีก็ต้องเห็นใจเขา บางอย่างเขาเรียกว่า เลี่ยงได้เลี่ยง หลบได้หลบ จะไม่เกิดปัญหา เพราะอย่าลืมนะครับ เราเดินไปตกปลา เราไปคนเดียวหรือไปกับเพื่อน บางทีมันไม่ใช่ถิ่นเรา มันอาจจะเป็นถิ่นเขา มันอาจจะอันตรายกับเรา